Happy New Year 2023 สุขสันต์วันปีใหม่ 2566 ปีเถาะปีกระต่ายทอง ขอให้ทุกๆคนมีแต่ความสุข ขอให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ ขอให้ทุกคนมีหัวใจดวงใหม่ที่เต็มไปด้วยความสดชื่นแจ่มใส ความมั่งคั่งสุขภาพที่ดี ความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม มีแต่ความโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไปเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเราจะเป็นใคร เราสามารถเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ในทุกๆวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงปีใหม่ก่อน แต่เราสามารถที่จะทำสิ่งใหม่ๆ เราสามารถที่จะเปลี่ยนความเคยชินใหม่ เราสามารถที่จะสร้างนิสัยใหม่ เพื่อให้นิสัยนั้นส่งเสริมเราให้มีชีวิตใหม่ เราในขณะนี้ก็เป็นตัวเราที่ดีที่สุดแล้ว แต่เรายังสามารถเป็นคนที่เจ๋งกว่านี้ได้อีก เป็นคนที่เบิกบานแจ่มใสกว่านี้ได้อีก มีสุขภาพที่ดีและยอดเยี่ยมกว่านี้ได้อีก เราสามารถที่จะเป็นตัวเองที่น่ารักที่สุด ฉะนั้นจงให้พลังตัวเองให้กำลังใจตัวเองเพื่อที่จะเริ่มต้นทำสิ่งที่ดีทำสิ่งใหม่ๆ เพราะไม่มีใครที่ทำอะไรแบบเดิมๆแล้วจะได้ผลลัพธ์ใหม่ มีแต่คนที่ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ จึงจะได้สิ่งใหม่ๆ ได้ชีวิตใหม่ที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมที่เจ๋งกว่าเดิมที่สร้างสรรค์ที่สุดในแบบฉบับของเราเองค่ะ